ค่ะนี่อัดคลิปวิดีโอนะคะ ใช้ไฟห้าเจ็ดศูนย์แปดจิกนะคะ ต่อไฟสิบสี่พินนะคะ พัดลมนะคะ ไฟติดปกติ เครื่องติดปกตินะคะ เรามาดูที่ จี พี ยู แซด นะคะ จี พี ยู แซด มองเห็นเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ แปดจิกนะคะ ดี ดี อาร์ ห้า แรม Samsung นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูความร้อนนะคะ test ซี พี ยู test FurMark ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ความร้อนอยู่ หกสิบสาม องศานะคะ ถือว่าผ่านปกตินะคะ